นี่ครับมันเป็นหูที่ว่าเขา เอาไว้เฮ็ดหยังนี่ครับ ผมก็บ่รู้คือกันครับนี่ แต่ว่าผมอยากรู้ครับใครรู้คอมเมนต์มาเลยนะครับ สวัสดีครับ อยู่กับช่องนุยเสียป้อ Channel นะครับ คนมักถ่ายบรรยายไม่เก่ง นี่ครับมื้อนี้ครับ พามาเบิ่งสะพานไทยลาวนะครับ ว่าเพิ่นสร้างไปฮอดไสแล้วครับ นี่ครับมาเบิ่งตัวสะพานเลยครับ ว่าเพิ่นสร้างไปฮอดไสแล้วครับ แต่ว่าถนน 212 นะครับ ช่วงนั้น เพิ่นจะปิดการใช้งานแล้วครับ มันมีเส้นที่เพิ่นเอ็ดให้เที่ยวอยู่ครับเพิ่นครับ ตอนนี้เพิ่นได้ปิดแล้วครับนี่ครับกำลังเชื่อมต่อกันครับ โอ้นี่ครับคนงาน พักเที่ยงครับ นี่นะครับ จะเป็นความอลังการของตัวสะพานนะครับ ได้สัมผัสใกล้ๆนะครับ ได้เข้ามาเบิ่งใกล้ๆครับ นี่ครับ โอ้ย้อนแสง นี่นะครับจะเป็นตัวสะพานเลยครับ นี่นะครับจะเป็นเสาตอม่อนะครับ โอ้โหครับ ให้เบิ่งครับ นั่นครับข้างหน้าผมมันจะเป็น ถนนหมายเลข212นะครับ แต่ตอนนี้กำลัง ปิดถนนบ่ให้ รถเที่ยวสัญจรนะครับ เพราะว่าจะทำการ เชื่อม ต่อสะพานใส่กันครับ พุ่นละครับเฮ็ดไปเรื่อยๆครับ มา ใครเข้ามาเบิ่งคลิปนี้แล้วครับฝากติดตามนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับฝากแชร์ ฝากกดไลค์ Subscribe ให้หน่อยนะครับ นี่ครับ ผมจะมาอัปเดตตลอดนะครับ การสร้างสะพาน มิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 นะครับ มาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งเป็นระยะระยะนะครับ นี่ครับเบิ่งความอลังการนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะพา ย่างไปเบิ่งเครื่องที่เขา เชื่อมต่อกันนะครับ ไปครับ นี่ครับย่างมาเห็นหูอย่างนี้ครับ ก่อนจะไปเบิ่งอันนั้นเบิ่งหูนี่ก่อนครับ ใครรู้นะครับคอมเมนต์มาเลยนะครับนี่ครับ เป็นหูยังครับนี่ครับ นี่ครับมันเป็นหูที่ว่าเขา เอาไว้เห็นอย่างนี้ครับ ผมก็บ่รู้คือกันครับนี่แต่ว่าผมอยากรู้ครับใครรู้คอมเมนต์มาเลยนะครับ ที่อยู่ใต้ สะพานครับเป็นหูแบบ พอดีลมข้นนี่ครับ ไปครับผมสิพาย่างไปเบิ่งทางหน้า นี่นะครับ มาช่วงนี้ก็ ยังบ่รื้อแบบออกเลยครับนี่ นะครับ เป็นความอลังการเลยนี่ครับเกิดมาหาก็เคยเห็นนี่ครับ ช่วงนี้นะครับคนงานเพิ่นจะพักเที่ยงนะครับ แต่เข้ามาเขตก่อสร้างก็อันตรายนิดนึงนะครับ ระวังเอานะครับไปครับ ไปทางหน้าครับไปทางหน้าครับ นี่ครับเราย่างมาก็เป็นเห็นบรรยากาศนะครับ ตัวสะพานนะครับ นี่บอกครับที่เขาว่า หินฟูงูใหญ่นะครับ นี่ครับย่างมาฮอดจุดนี้กาซีฮอดถนน212นะครับ มองรถสัญจรมาจะเป็นทางชั่วคราวครับเขาเอ็ด ให้รถสัญจร ชั่วคราวนะครับ เพราะว่า เขาจะ ทำการเชื่อมต่อ ตัวสะพานนี้ครับให้มัน ติดกันนะครับ มันถึกช่วงที่เป็น ถนนหมายเลข212นะครับ เดี๋ยวครับย่างไปเบิ่งครับ นี่ครับ มาถ่ายกระวังนะครับ เห็นไหมครับ ไม้เล็กเล็กครับเล็กครับที่อยู่ข้างบนนะครับ อันตรายครับย่างไปใกล้เพื่อเกิดว่ามันหล่นใส่หัวนะครับ ไปครับ ไปเบื้องข้างหน้าครับ นี่นะครับ จะเป็นถนน หมายเลข212นะครับ ที่ เพิ่นปิดไว้นะครับ ปิดให้ไปใช้ทางชั่วคราวนะครับนี่ ช่วงนี้เพิ่นจะทำการ เชื่อมต่อตัวสะพานแล้วครับ เข้าไปทาง ให้มันติดกันครับ ครับ เดี๋ยวไปฟัง โอ้ครับ ฝั่งนั้นก็จะเป็นฝั่งลาวนะครับ ฝั่งมาทางนี้ก็จะเป็น ฝั่งไทยนะครับ มันจะเริ่มขึ้นแต่พุ่นแล้วครับ แต่ท่าด่านพุ่นแล้วครับ ขึ้นมาลอยขึ้นมาลอยขึ้นมา จนข้ามไปฝั่งลาวพุ่นแล้วครับ ครับ นี่ครับ จุดที่ผมยืนอยู่นี่นะครับ มีรถเครนนะครับ จะเป็นถนน หมายเลข212นะครับ นี่ครับทำในการ มันได้ ปิดไว้ครับ มัน จะเชื่อมต่อสะพานให้ติดกันครับ นี่ครับเป็นความอลังการนะครับ เกิดมาบ่เคย หาก็เคยเห็นเนี่ยผมก็เลย นะครับรถก็สัญจร ทางชั่วคราวนะครับ โอ้นะครับเลี้ยวไป จะเห็นเสาตอม่อ ต้นใหญ่ๆครับอยู่กลางแม่น้ำโขงครับ ถ้าชมคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะไปถ่าย เสาตอม่อกลางสะพานต้นใหญ่ๆนะครับ ไปเบิ่งว่าเพิ่นเทฮอดไสนะครับ คลิปนี้เบิ่งนี่ไปก่อนครับนี่ นี่ครับ อยู่ข้างสะพานก็มีรถเครนตัวนึงครับนี่ เครนตัวนี้น่าจะ เขาเอิ้นว่า รับน้ำหนักได้ประมาณ 25 ตันบ่ครับนะครับ นี่ครับ 25 ตันบ่ครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะครับ ก็ ผมบ่รู้คือกันนะครับ น่าจะนะครับ รับน้ำหนักได้ 25 ตันนะครับ ที่ถึกจังไหนก็ขอโทษขออภัยนะครับ นี่ครับ เข้ามาในเขตก่อสร้างนะครับ อันตรายนะครับ แต่เหล็กแต่รางครับ ให้เบิ่งใกล้ๆเลยครับ <coughs> นี่ครับ เบิ่งแต่ทางนั้นหลาย มาเบิ่งทางนี้นะครับ ไปครับ นี่ครับ มาเห็นขาตั้งหลังร้านนะครับ กองอ้อเยาะอยู่ ครับ เบิ่งทางนี้นะครับ เบิ่งแต่ฝั่งนั้นหลายครับ นี่นะครับ พู้นแหละครับ มันจะขึ้นมาทางพุ้นแหละครับ สโลปมาเลยครับ ไปจนฮอดฝั่งลาวพุ้นแหละครับ ไปครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ส่ำนี้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์นะครับ สวัสดีครับ นี่ครับ หลังจากย่างลงมานะครับ จะมาเห็นเสาต้นบักใหญ่เลยครับ อยู่กลางแม่น้ำโขงครับ